ไม่ว่าคุณจะเคยล้มเหลว ผิดพลาด ช้ำใจ ผิดหวังมาสักกี่ครั้ง คุณก็ยังมีพลังชีวิตที่จะลุกขึ้นมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขสำเร็จได้อีกครั้งหนึ่ง เหมือนกับต้นไม้นี้ครับ หักโค่นลงถึงตอเลยครับผู้ชม แต่เขาก็มีพลังชีวิตนะครับ สามารถที่จะแทงกิ่งก้านใบนะครับ ฟื้นคืนชีวิตของตัวเองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง จึงขอนำต้นไม้นี้นะครับ มาส่งพลังชีวิตให้กับเพื่อนผู้ชม ว่าไม่ว่าคุณจะล้มเหลวสักกี่ครั้ง ผิดหวัง สูญเสีย หรือเสียใจ หรือเจ็บป่วยอย่างหนัก คุณยังสามารถลุกขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งเสมอ อย่าสิ้นศรัทธาในความดีงามที่คุณได้กระทำมา อย่าสิ้นศรัทธาในความรู้ความสามารถที่คุณได้เพียรพยายามมา อย่าสิ้นศรัทธาในสิ่งที่คุณได้ทุ่มเทและมุ่งหมายไว้ แล้ววันหนึ่งนะครับ คุณก็จะกลับมาเป็นไม้ยืนต้นสูงใหญ่ได้อีกครั้งหนึ่ง ทำประโยชน์ให้กับตัวเอง คนที่คุณรัก และสังคมรอบข้างครับ